ครับสวัสดีพี่ๆชาวยิงปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาหมายหนึ่ง แถวโรงเรียนดังแห่งหนึ่ง ย่านศรีนครินทร์นะ ฝั่งพัฒนาการเนี่ย ยิงปลานิลกันครับวันนี้ มากับหน้าไม้ p วัน มาดูกันครับ ยิงยากครับปลาอยู่ไกลต้องรอหาตัวใกล้ๆใหญ่ตัวเล็ก คลองกว้างมากประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตร มองหาตัวใหญ่ๆกัน หาเฉพาะตัวใหญ่ ตัวเล็ก มันก็เล็กเกิน ใหญ่ก็ใหญ่ได้แค่ ประมาณฝ่ามือ โดยประมาณนะฮะ มาลองดูกัน ระหว่างหาปลากันนะนะ นานาตกปลานานายิงปลาหลายท่านขับผ่านหลายท่าน ปลาเยอะครับ ปลาเป็นหมื่นปืนเป็นร้อยวันนี้นะ หมายต้นไทรโดนตัดเนี่ย เรียกว่าเป็นที่ปลาล่อง สถานที่นี้ไม่ยังไม่เห็นปลาลอยนะเดี๋ยวมาจะหาเจอแหละ เซฟ วิ่งไป สายวิ่งออกสองสี ครึ่งอยู่ประมาณสิบห้าเมตรสายวิ่งไปประมาณสิบห้าเมตรยิงจริงประมาณสิบเมตรนิดๆ ปลาไม่ลอยนะครับไม่ลอยหัว ยิงเผื่อเผื่อเอา อยู่ใต้น้ำยิงไม่ค่อยโดนนะอันนี้เป็นอันที่เป็นคลิปที่โดนเลยก็เลยเอามาลงให้ดู น้ำค่อนข้างใส มองเห็นตัวปลาแต่ ยิงกันไม่ค่อยโดน ยิงสิบทีโดนทีนึงมั้งอะไรมั้ง เป็นๆครับ ขึ้นมาก็ กระบอกผมค่อนข้างเล็กนะผมทำแบบเล็ก เน้นเบา เดินเลาะไปเรื่อย ประมาณนี้ครับ ไว้ก็ เห็นหางแดงๆนะยิงเลย รอไม่ได้รอปุ๊บลงเลย รีบยิงก่อน ประมาณหนึ่งฝ่ามือนี่ จากน้ำไม้ p วัน